ครับ นักศึกษาลองดูดิครับ ให้นักศึกษาเขียนโปรแกรม ใช่ไหมครับ นะครับ รับข้อมูล นะครับ รับข้อมูล นะครับ ลงเซต2เซตก็คือเซต A กับเซต B โอเคไหมครับรับครั้งแรกเป็นข้อมูลของเซต A รับครั้งที่2เป็นข้อมูลของ เซต B การรับครั้งนี้ Data ที่ป้อน ไม่เกิน10ตัว โอเคไหมครับไม่เกิน10ตัวทันนะครับ และก็ทำไมครับ ไม่เกิน10ตัว นะครับ แล้วคุณก็เอาข้อมูลกับ A และ B มาทำไมครับ มา intersect กัน โอเคไหมครับก็แปลว่าอะไร อันนี้อะไรที่เหมือนครับ2เนาะ4 8ไอ้-1ไม่คิดนะ โอเคไหมครับนักศึกษาลองเขียนดีครับ ลองเขียนดูครับ อันนี้คุณต้องเป็น array ไหม ทำไมถึงเป็น array ก่อนต้องคิดด้วย logic ก่อนทำไมถึงต้องเป็น array ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะคุณรับข้อมูลเข้ามาใช่ไหมครับ คุณรับข้อมูลเข้ามา แล้วคุณต้องเอาข้อมูลที่คุณเคยรับในอดีตก็คือ A และ B มาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้ array คุณรับ A มาแล้วคุณไปรับ B คุณจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหม ไม่ได้ เข้าใจไหมครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องทำเป็น array โอเคไหมครับ รับข้อมูลจนกระทั่งเจอ-1โอเคไหมครับอันนี้คือ flow แบบไหนครับ คล้ายกันนะ รับข้อมูลจนกระทั่ง x ไม่เท่ากับ-99ใช่ไหม flow ก็คล้ายๆกันถูกต้องไหมครับนักศึกษาลองเขียนโปรแกรมนะครับ เห็นไหมครับ ลองทำด้วยตัวเองนะครับ ทันนะครับอันนี้คือ flow ในการรับข้อมูลเปลี่ยนจาก flow หาค่า max ใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเป็นแค่ flow อะไรครับ รับข้อมูลลงอะไรครับ ลง array โอเคนะครับทันนะ ลองทำด้วยตัวเองครับนักศึกษาทำด้วยตัวเอง นะครับ การเปรียบแล้วคุณก็ต้องมีเรื่องของอะไรด้วยครับ รับข้อมูลมาเสร็จคุณก็ต้องมาทำไม เปรียบเทียบโอเคไหมครับลองคิดด้วยตัวเองครับให้เวลา Array A array อะไร B ถูกต้องไหมครับต้องนะขนาดกี่ตัวครับ เขาบอกว่าเกินเท่าไหร่ ไม่เกิน10เนาะใช่ไหมครับไม่เกิน10แปลว่า n ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ10เนาะ โอเคไหมครับโจทย์ก็บอกว่าให้รับ data จนกระทั่ง -1 เนาะ แปลว่าถ้าคุณดู อันนี้มันก็คือเทียบเท่ากับ flow ตัวนี้คล้ายๆอันนี้ใช่ไหมครับถูกต้องไหม ใช่ไหมครับโอเคไหมครับทันนะครับ โอเคไหมนะครับรับมาเรื่อยๆเนาะจนกระทั่ง x ทำไม เป็น -1 โอเคไหมครับทันนะครับ โอเคนะอันนี้ก็แปลว่า อันนี้เราก็ใช้คำสั่งอะไรครับ เริ่มต้นเราก็ read อะไรเขียนตาม flow นะครับนักศึกษา เขียนตาม flow เลย read อะไรครับ read x เนาะใช่ไหม read x แล้วอะไรครับ y ใช่ไหม ถูกต้องไหมครับ ทำจนกระทั่งทำในขณะที่อะไรครับ x ทำไมครับ อันนี้ทำในขณะที่ x ไม่เท่ากับ -999 ใช่ไหมของเรามันก็ต้องทำในขณะที่ x ทำไมครับ ไม่เท่ากับ -1 ไม่เท่ากับปาสคาลเขียนนี้ โอเคไหมครับ หันนะ รับครั้งแรกนี้รับอะไรครับ รับ A เนาะ แล้วก็ A ช่องที่อะไร ช่องที่ I ใช่ไหม โอเคไหมครับ A ช่องที่ I แล้วก็อะไร ใส่เข้าไปที่เอาอะไรใส่ เอา x ใส่ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม รับเสร็จเราก็ต้องทำไม อันนี้คือรับเข้ามา อ่านข้อมูลตัวแรกเข้ามาปุ๊บถ้าไม่เท่ากับ -1 แล้วก็ใส่อะไร ใส่ array ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำไมครับ เราก็ทำไมครับ เราก็ต้องอ่านข้อมูลอีกตัวใช่ไหมครับ เพื่อไปทำในรอบถัดไปถูกต้องไหมครับ ก็เป็น read อะไรครับ read x อันนี้เราใช้เป็น read line ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร จะ read หรือ read line ก็ได้ โอเคไหมครับ โอเคไหม ทันนะครับ และอะไรครับ A กับ B เหมือนกันไหม A กับ B ก็ต้องรับข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมจนกระทั่งไม่เจอ-1ถูกต้องไหมครับ ใครพอนึก flow ออกก็เขียนตามได้เลยนะครับ โอ้ มีปัญหาเรื่องการใช้ editor นะครับ อันนี้ก็ลงอะไรครับ ลงอะไร ลง B ช่องที่ I ถูกต้องไหมครับ ทันไหม โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ทันนะครับ ยังไม่จบ ตอนรับเนี่ย รับเสร็จเนี่ย I มันต้องเพิ่มค่าไหม รับเนี่ย ช่องที่ I ต้องขยับค่าไหม ต้องขยับเนาะ I ต้องขยับเนี่ยคำถามนะครับนักศึกษาคิดตาม I เนี่ยควรจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ 1 หรือ 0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  ครับ ถ้าเท่ากัน1เนี่ยแปลว่ามันต้องมีแล้ว1ตัวถูกป่ะ คุณเป็นไปได้ไหมคุณป้อนเข้ามาแล้วมันเป็น-1เลยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ปะ คุณป้อนเข้ามาปุ๊บรับ x เข้ามาแล้ว x เป็น-1เลยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ปะ เข้าใจที่พูดไหม ก็คือไม่มีข้อมูลของ a อ่ะ เข้าใจไหมครับมันเป็นไปได้โอเคไหมครับมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีเนี่ย i คุณก็ควรจะเริ่มด้วยอะไร 0ถูกต้องไหมครับ ทันไหมครับ i ควรจะเริ่มที่0พอรับเข้ามาปุ๊บ i มันเป็นข้อมูลตัวแรกก็คือ i เท่ากับเท่าไหร่ i เท่ากับเท่าไหร่ครับ i บวก1โอเคไหมครับ ทันไหมครับ ทันนะ โอเคป่ะ โอเคไหมครับ ใครไม่ทันบอกนะ โอเคนะครับ ทันนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันใช่ไหม รับ b มา i ก็ควรจะเริ่มต้นด้วยอะไร 0อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไร i เท่ากับเท่าไหร่ I บวกเท่าไหร่ i บวก1ถูกต้องไหมครับ ทันนะ คิดตามนะครับ โอเคไหมครับ ทันนะครับ โอเคป่ะ ทันนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าคุณเขียนโปรแกรมนี้เนี่ยคุณรู้ไหมครับว่า A มีทั้งหมดกี่ตัวรู้ไหม รู้ป่ะ รู้ไหม A มีทั้งหมดกี่ตัว คือพูดง่ายๆคือไม่ได้จำใช่ไหม เพราะว่า I มันโดน reset เมื่อคุณมารับที่ B ถูกป่ะ ถูกต้องไหมครับ ทันไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ทันไหมครับ ทันนะใครไม่ทันบอกนะครับอย่าลืมนะอันนี้คือคุณรับข้อมูลไปใช่ป่ะถ้าคุณออกจากตรงนี้คือจำนวน i คือจำนวนที่คุณป้อนทั้งหมดกี่ตัวถูกต้องไหมครับ ทันไหมครับพอคุณมาทำที่ตรงนี้ i คุณโดน reset ใหม่ ถามว่า A ที่คุณป้อนมีทั้งหมดกี่ตัวรู้ไหม ไม่รู้เพราะว่าอะไร i มันโดน reset ไปแล้ว ทันไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะทำเป็นอะไรครับ na เท่ากับ i ได้ไหม ก็คือจำนวนของอะไร A โอเคไหมครับอันนี้คือจำนวนของอะไรเดาได้เลย nb เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ i ก็อันนี้คือจำนวนของอะไรครับ จำนวนของ b ทันนะครับทันไหมครับ ใครไม่ทันบอกนะครับ โอเคไหมครับย้ำนะทำไมถึงต้องมี na เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดคุณมาทำที่ตรงนี้ปุ๊บค่าข้อมูลของ i มันโดน reset ไปแล้วเป็นศูนย์ไปแล้ว โอเคไหมครับคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจำนวนของ a ที่คุณป้อนมีทั้งหมดกี่ item โอเคไหมครับ ทันไหมครับอันนี้ทันนะแล้วทำไงต่อครับ ทำไงต่อครับ คุณก็ต้องมีการทำไมครับ หา intersection ใช่ไหมครับหา intersection คือทำไงครับ logic เขียนไงครับ เอาตัวนี้เทียบกับ พูดง่ายๆคืออันนี้คือ A ใช่ไหมครับ ก็เอา1เทียบกับ2 1เทียบกับ4 1เทียบกับ6ถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับ2เทียบกับ2 2เทียบกับ4ถูกต้องไหมครับ คุณต้องเอา3เทียบกับนี้ทุกอันเลยถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับทันนะ วิธีการก็คือเอานี่เทียบไป เอา A ไปเทียบกับ B ทุกๆชิ้นถูกต้องไหมครับ ทันไหมครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับเขียนไงครับ เป็นไงครับ เอา A ตัวแรกไปเทียบกับ B ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ถูกต้องไหมครับ เอา A ตัวที่ 2 ไปเทียบกับ B ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 โอเคไหมครับทำไงครับลองคิดดิครับ ทำไงครับ อันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการทำซ้ำถูกต้องไหมครับ ถูกต้องป่ะ ทันไหมครับ โอเคไหมครับ อันนี้ทำซ้ำทั้งหมดกี่ครั้ง อันนี้เท่าไหร่ A ครั้งถูกต้องไหมฮะ อันนี้ก็คือเท่าไหร่ B ครั้งถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็คือแปลว่าเราควรจะใช้คำสั่ง for หรือคำสั่ง while มันก็ควรจะใช้คำสั่ง for ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะ เรารู้จำนวนครั้งที่แน่นอน โอเคไหมครับ แล้วก็เป็น for ฮัลโหลครับ ครับ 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 โอเคครับ ครับ อันนี้ก็คือ for อะไร เอาง่ายๆนะครับ for ia ก็แล้วกัน คุณจะได้เข้าใจง่าย ช่องที่อะไร ช่องที่1 to อะไรครับ เป็น b โอเคไหมครับ นี้ได้ไหมครับ นักศึกษาดู อันนี้เรามี for กี่ for for 2 for นะถูกต้องไหมครับนะทันไหมครับ IA คือ index ของ array ช่องที่ A โอเคไหมครับ IB คือ index ของ array ช่องที่ B โอเคไหมครับทันนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น IA คือเท่ากับ1ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับเท่ากับ1ก็ A array ช่องที่1คือตัวไหนครับ ถ้าดูจากรูป ก็คือเลข1ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม ทันไหมครับ IA คือเลข1โอเคไหมครับ ทันนะครับ และอะไรครับถัดมา อันนี้มัน for loop ก็คือทำเฉพาะอันนี้ก็ IB จะเป็นตัววิ่งใช่ไหมครับ ก็ IA เท่ากับ IB ช่องที่1 IA A ช่องที่ IA คือช่องที่1เท่ากับ B IB ช่องที่1หรือเปล่า โอเคไหมครับถ้าเท่ากันก็แปลว่าของเหมือนกันก็คือมัน intersect กันถูกต้องไหมครับ ทันไหมคุณก็ print data ถูกต้องไหมครับ พอถัดมาปุ๊บ ออกไปที่ loop IA มันไม่ออกเพราะมันยังอยู่ที่ loop ในก่อนถูกต้องไหมครับ IB มันก็ขยับเป็นเท่าไหร่ เป็น2 IA ยังคงเป็นตัวที่อะไร ตัวที่1อยู่ถูกต้องไหมครับ IB ก็จะเพิ่มเป็นตัวที่2ทันไหมครับ IB เพิ่มตัวที่2นะพอรอบถัดมาปุ๊บ IB ก็เปลี่ยนเป็นตัวที่3นะครับดังนั้นถ้าเราดูตรงนี้หลักการของมันก็คืออะไรครับ เอาอะไรครับ เอาตัวที่1ตรงไหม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  โอเคไหมครับ พอจบลูปในเสร็จก็ ทำไมครับ ขึ้นไปที่ลูปนอกก็อันนี้ตรงไหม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 ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับ โอเคไหมครับอันนี้คือ หลักการของมัน โอเคไหมครับทันนะครับ ทันนะครับ โอเคป่ะ ก็คือเอาตัวแรก เป็นตัวตั้งแล้วก็ไปเทียบกับ b ที่ทำไม เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบ โอเคไหมครับ ทันนะครับนักศึกษา ทันไหมครับใครไม่ทันบอกนะครับ ทันไหม โอเคไหมครับใครไม่ทันบอก ทันไหมครับ ทันป่ะ อย่าลืมนะ หลักการ เรามี loop สอง loop นะครับ ทำไมมี loop สอง loop คือ loop นอกสำหรับ array สำหรับ array A loop ในสำหรับ array B โอเคไหมครับทันนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะไป execute loop นอกได้คุณต้องทำ loop ในให้ทำไมก่อน ให้สิ้นสุดก่อนถูกต้องไหมครับทันนะครับแล้วคุณถึงจะออกไปทำ loop นอก โอเคนะครับ ใครไม่ทันบอกนะครับ ดูให้เข้าใจครับ อันนี้แกมมาอีกนิดหนึ่งไม่เป็นไร อันนี้ต้องเติมอะไรครับ อันนี้เนาะใช่ป่ะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับใครไม่ทันบ้าง ทันไหมครับ ทันนะ คราวนี้เราก็เริ่มสังเกตดูตอนเวลาผมเขียนโปรแกรมเนี่ย ผมยังไม่ไปกำหนดว่าไอ้ตัวนี้จะมี Data Type อะไรผมเขียนตัวแปรไปก่อนนะ ถูกต้องไหมครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปกำหนดมันทีหลัง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ trick ตอนเวลาผมเขียนเพราะฉะนั้นผมยังไม่มานั่งกำหนดตัวแปรก่อนหรอกผมก็เขียนไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมก็มานั่งไล่ดูว่าอันนี้ควรจะเป็นชนิดอะไรมันก็จะง่าย เข้าใจไหมครับถ้าอย่างเคสนี้ IA กับ IB ควรจะมีชนิดเป็นอะไรครับ มีชนิดเป็นอะไร IA กับ IB ควรจะมีเป็นอะไร อันนี้เป็นอะไรครับ integer เนาะคุณก็สร้างไป IA IB แล้วคุณมีตัวแปรอะไรครับ ตัวแปร I ด้วยใช่ไหม มีตัวแปรอะไรอีก มีตัวแปร x อีกใช่ไหมข้อมูลที่เรารับเข้ามาเป็นเลขจำนวนอะไร จำนวนเต็มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x ก็ควรจะมีชนิดเป็นอะไร integer มีอะไรครับ na เท่ากับ i ถูกต้องไหมครับถ้า i เป็น integer na ก็ควรจะมีเป็นอะไร ก็ควรจะเป็น integer โอเคไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะเป็น ต้องมีตัวแปรอะไรเพิ่ม na และอะไร nb โอเคนะครับ ครบยัง ครบยัง ครบแล้วเนาะ โอเคไหมครับ อันนี้ให้มันแสดง information นิดหนึ่งว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร ก็เป็นอะไรครับ write line นิดหนึ่ง อันนี้คือคุณกำลังรับอะไรครับ รับ A เนาะ ถูกไหม รับ A วงเล็บนิดหนึ่งจนกระทั่งลบหนึ่งจะได้ไม่ลืม ถูกป่ะ โอเคไหมครับ ทันนะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ส่วนการ display นี่เอาแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ ผมเอาแบบง่ายๆนะ เพราะว่า โอเคไหมครับ ทันนะ ใครไม่ทันบอกนะครับ ลองรันดู อะไรผิดครับ บรรทัดที่ 13 13 ตรงไหนผิดครับ ผมชอบติด ตรงนี้ต้องเป็นโคลอนเนาะ อันนี้ก็เป็นโคลอน อะไรผิดอีก 10 10 เท่าไหร่ อันนี้คือฟอร์มบรรทัดที่ 16 นะ 16 อยู่ตรงไหนเอ่ย ส่วนใหญ่ผม ชอบลืม โอเคไหม ทันนะครับ ใครจำคำสั่งไม่ได้ก็ไปอ่านคู่มือ อันนี้ตกอะไรครับ for ต้องมีอะไร อ๋อ ดูใช่ไหม อ๋อ while ต้องมีดู โอเคไหมครับ ตรงไหนอีก บรรทัดที่เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ครับ 29 เนาะ อันนี้ต้องมีอะไรด้วย เอ๊ะ for นี่มันต้องมีคำว่าดูอ่ะ ไม่น่าใช่นะ ใช่ไหม for มีคำว่าดูป่ะ เช็คให้ผมหน่อยดิ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ อ้าวมีเว้ย <laughs> โอเคป่ะ โอเคป่ะ ดู grammar นิดหนึ่ง พอดีผมบางทีผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน โอเคไหมครับ อันนี้ลบตัวแรก เอาล้อตาม scenario เขาเลยนะ จะได้ test ง่ายๆอะไร 1 2 3 4 5 7 8 เนาะ โอเคไหมครับ ผมพิมพ์ไปเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และอะไรครับ ลบ1นะ ก็แปลว่าหลุดจาก B ต้องไปรับ B เนาะ ลบ1 ไปรับ B คือปัญหาตอนเรารันออนไลน์นี่ต้องทำใจนิดนึงนะ โอเคไหมครับเดี๋ยวขออีกรอบนะพอดี ดูที่โปรแกรมเราถูกไหม อ๋อ อันนี้คุณตกอะไรไปด้วยนักศึกษาตกอะไรไป คุณต้องมีอะไรครับ คุณต้องมีอะไรครับ read x ถูกต้องไหมครับ อย่าลืมนะ โอเคนะ ทันนะครับ โอเคนะ การอ่านข้อมูลของ A กับ B เหมือนกันนะครับ ต้องมี read มาก่อน โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ทันนะลองดู test นิดนึง ไม่ต้องเอาเท่าเอาเท่าเขาก็แล้วกัน เอาแค่8นะ 5 6 7 8นะครับ แล้วก็อะไรนะ -1นะครับ แล้วรับ B มี B มีอะไรบ้าง 2 4 6 2 4 6 8 9 0 นะ โอเคนะครับ 2 4 6 8 9 แล้วครับ 0 แล้วผมใส่อะไร -1 เนาะ เอ๊ะทำไมมันผิดใช่ไหม ใช่ป่ะ ถูกป่ะ มันออกเลขอะไรหมดเลย เลข6ใช่ป่ะ ผิดที่ตรงไหนครับ ดูดิ ดูโค้ดนี่ครับ ผมว่า อ๋อ ผิดตรงไหนครับ อ๋อ อันนี้คุณต้องใช้ คุณต้องเอาอะไรครับ index ช่องที่อะไร index ช่องที่อะไรครับ ช่องที่ IA ถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับ เราแค่เอาข้อมูลมาโชว์ผิดแค่นั้นเอง โอเคนะครับ โอเคนะครับ ลองดู yes นะครับ 1 2 คือสังเกตตอนเวลาผมทำเนี่ย ผมพยายาม test ตาม Data ป้อน Data ตามอะไรครับ ตามตัวอย่าง มันจะได้รู้โปรแกรมคุณทำไมครับ ผิดหรือเปล่าเนาะ แล้วก็อะไรครับ 2 4 6 8 9 10 2 อะไรครับ 4 6 และอะไร 8 9 0 -1 โอเคไหม ถูกต้องป่ะ เหมือนที่ 2 4 6 8 โอเคไหมครับ เหมือนเนาะ โอเคไหมครับ ทันนะนักศึกษาลองโค้ดไปดู เห็นไหมครับ ลืมนะ อันนี้คือ array a b นะครับ ช่วงท่อนนี้คือการอะไร การ read data ของ x นะครับจำจำนวน อันนี้คือการจำจำนวนของ a อันนี้คือการ read อะไรครับ b โอเคไหมครับ อันนี้คือ for loop สำหรับในการอะไรครับ เปรียบเทียบ โอเคนะครับ ลองดูครับ ให้เวลา